เอาพอใจให้ดูนะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวให้ดูพอใจ เดี๋ยวเราให้ดูพอใจนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนน้องพอใจ พอใจหลับอยู่ นี่พอใจ พอใจ พอใจคะ อ๋อพอใจมีหูด้วย พอใจหลับอยู่ค่ะทุกคนนี่ น้องพอใจสวัสดีค่ะ น้องพอใจหลับอยู่นะคะทุกคน ยิ้มเชียวใช่ค่ะพี่ไอาย นี่คุยกันรู้เรื่องเฉย <laughs> น่ารักไหมคะพี่มินอันนี้ชื่อน้องพอใจนะคะ น้องพอใจถอดหมวกและน้องพอใจหัวล้านด้วยนี่ <laughs> ก็เลยต้องใส่หมวกให้เจ้าพอใจนะคะ น้องน่ารักใช่ค่ะขวัญน้องพอใจน่ารักมากเดี๋ยวขอใส่หมวกให้พอใจก่อน หนาวไหมอะพอใจพาพอใจมาถ่ายงานด้วยนะคะวันนี้ นี่ไอ้ยา พอใจเนาะพอใจสวัสดีแล้ว พอใจ <laughs> พอใจสวัสดีทุกคนก่อนเร็วพอใจสวัสดีแฟนคลับก่อนเร็ว สงสารน้องจังน้องน่าดูไหมพี่อายตี อยากเห็นน้องไม่พอใจ ถ้าน้องไม่พอใจน้องจะร้องไห้นะคะแต่นี่คือน้องพอใจน้องหลับอยู่ พอใจสวัสดีพี่ๆก่อนไป พอใจ พอใจขี้เศร้าไปไหนเนี่ย อ่ะ เชื่อเลยคุยรู้เรื่องเฉย น่าเอ็นดูมากใช่ค่ะพี่อายตีน้องพอใจน่ารักมากนะคะ พี่ว่านักแล้วไม่นักนะคะทุกคนอันนี้น้องพอใจเป็นลูกสาวของพี่ซีนเองนะคะน้องหลับอยู่ชื่อน่ารักมาก เราก็คงต้องรับไว้เขาสินะ <laughs> ซ้อมไว้ก่อนเผื่อมีลูกไม่มีหรอกค่ะชาติเนี้ย น้องพอใจ พี่แอดเฟนน้องไปแล้วได้ค่ะพี่มิน น้องพอใจนะคะทุกคนน้องพอใจทำให้พี่แบบขายของดีนะคะ นี่น้องพอใจ หลับอยู่น้องหลับอยู่นะคะทุกคน น่าดูมาก น่ารักไหมทุกคนว่าใครว่าน้องพอใจน่ารักมาก ใครว่าน้องพอใจน่ารักบ้างคะ ห ไปไหนเวอร์พาน้องไปกัน พี่บอกว่าน่ารัก ไปคูดหัวมันเฮอไม่ทัน รู้หัว ก็ไก่ล้านตัวไปเลย แผ่นดินมันดี มีทำมันมันชั่ว มันไม่รู้หัว เศร้ายาให้หัวกิน เป็นคำกล่อมลูกภาษาใต้นะคะทุกคน ตอนเด็กๆยายชอบร้องให้หนูฟังก่อนนอน นี่น้องพอใจน้องพอใจสวัสดีพี่ไอก่อนเร็ว สงสัยเรื่องเรียนถามพี่ได้นะได้ค่ะพี่มินขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้หนูชื่อพอใจนะคะหนูเป็นลูกของแม่ซีนค่ะ พี่ๆพรุ่งนี้พี่ๆเติมเพชรมาเปย์แม่เยอะๆนะคะ ได้ไหมคะ เฟซนี้นะโอเคค่ะพี่มิน พรุ่งนี้พี่ๆเติมเพชรมาเปย์แม่เยอะๆนะครับผมจะได้มีค่านม ผมจะได้มีค่านมผง ผมจะได้มีค่านมผง น่ารักนะหนุ่มบอกว่าน่ารัก ผมจะได้มีค่านมผงไว้กินครับ ทุกคนครับทุกคนมาเปย์แม่เยอะๆนะครับพรุ่งนี้ เหมือนคุยคนเดียวแล้วน้องซีหน่วยป่ะนี้ไหว <laughs> ก็คุยกับพอใจตลอดนะคะได้เลยน้องพอใจโอ้โหทำบุญให้เขาเยอะๆนะ นะหนุ่มว่าน้องพอใจเหรอ สุดยอดจริงๆพูดตอนหลับโชว์เหนือไปดิ ใช่ไหม เขาก็มาเหนือแล้วแหละ โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราไลฟ์สด กันครบชั่วโมงแล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ น้องได้มีพลังช่วยเหลือฮยอนอาใช่ค่ะนี่น้องได้มีพลังนะครับกวักมือเรียกเงินกวักมือเรียกเงิน อยากเห็นหน้าน้องตอนไม่พอใจจังค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะตอนที่น้องไม่พอใจเห็นไหมน้องยิ้มทุกคนเห็นน้องยิ้มไหม ทุกคนหนูไม่ได้พูดเล่นนะ ทุกคนดูสิคะ น้องยิ้มอ่ะ น้องนอนยิ้มอ่ะ โอเคค่ะทุกคนสู้ๆนะครับทั้งแม่ซีนทั้งลูกพอใจเลยได้ครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะเอาอุ่มอิ่มมาด้วยนะคะวันนี้พาน้องพอใจมาก่อนอ่ะยิ้มละหนึ่งพี่ว่าผีหลอกแล้ว ห้ามพูดนะคะพี่มินน้องพอใจไม่ใช่ผีนะคะ น้องพอใจคือเด็กน้อยคนหนึ่งนะคะ น้องพอใจรักพี่ฮายาตีรักนาหนุ่มรักพี่ป๊อป รักพี่มินนะคะพรุ่งนี้รักน้องเกดด้วยรักน้องคินด้วยรักทุกคนเลยที่มาเปย์แม่พรุ่งนี้ทุกคนมาเปย์แม่ใหม่นะคะ รักพี่เบนด้วยน้องพอใจรักพี่เบนโอเคกับทุกคน พรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ น้องพอใจไปนอน